เมื่อกี้เราได้สี่
สี่สิบอันแรกสี่สิบเอ็ด อันแรกสี่สิบเอ็ดจุดห้า
ของฮิเมะ
โอ้ยอย่ามาโดน
ของเฮเม่สี่สิบสอง
เขาเปิดหน่อยเขาเปิดหน่อยนนถอยหน่อย
ไม่ไม่ไม่ทุกคนก็เคยโดนเสือ
ใช่ใช่ทุกคนต้องโดนเสือ
เอาขอเปิดแล้วกันนะ มันมาใกล้เกิน
มาฟาว
ไม่ฟาวหรอกแค่นี้ก็จะจะจะล้มอยู่แล้วเนี่ย
ถือว่าต้องเป็นอุปสรรค ช่วยไม่ได้อันนี้เป็นข้อจำกัด
อันนี้ก็จะ
ห้ามเปิดเพิ่มห้ามเปิดเพิ่ม
เปิดไว้แค่นี้พอ
สามสิบแล้ว
มาต้องลดลดไปห้า
นี่ขนาดขนาดโกงเนี่ยโกงโกงเนี่ย
เป็นแค่มือถือจะมาแย่งกดเขา
โอ้
แล้วของฮิเมะ
จะมาแย่งกดบัตรเขา
เฮียเมฆสี่สิบสี่เฮียเมฆชนะ
ต้องเอาแบบว่าทีเดียวปืดๆแน่นๆนะทีเดียวแน่น
อ้าวใครจะแก้ตัว
อ๋อ
ใครจะแก้ตัวจ่ายยี่สิบบาท
ๆจ่ายใคร
จ่ายกุฏิยี่สิบบาทเอาเอายี่สิบบาทไปขอมามามายี่สิบบาท ถ้าเราจะแก้ตัว บอกมามาขอแก้แก้เกม
ขอยี่สิบบาท
เอาไปทำอะไร
อาเจกบอกว่าถ้าจะแก้ตัวต้องใช้ยี่สิบบาท
ขนาดนั้นเลย
มานี่มาให้มากอดทีนึงแล้วเดี๋ยวให้มามาให้ยี่สิบกอดก่อน
เดี๋ยวมาให้ยี่สิบ และยี่สิบมันก็โดน transfer ไปให้ไอตี
มันก็เชื่อยอมไม่ได้ยอมไม่ได้ ยอมไม่ได้
มันถึงกับไปไถนี่มันไปไถปู่ย่าตายาย
เอาอันนี้จับแล้วนะ
ไม่มันคือห้องนี่แหละเพียงแต่ว่า
เก่งว่ะ
มันคือห้อง
บางซื่อมั้งบางซื่อ
อืม
มานี่มัน
มันคือนี่แหละ มันคือห้อง
อ่ะแค่แก้ตัวยี่สิบบาทอ่ะโอเค
ใช่ เพราะว่า
ต้องได้เกิน สี่สิบห้า วินาทีถึงจะได้แชมป์ก็จะได้ ยี่สิบ บาท แล้วก็บวกกับ ยี่สิบ บาทที่ตีจะให้
ถ้า สูงๆอ่ะมันจะแบบ
ก็เป็น สี่สิบ บาทโอเคไหม
จะ ลง
แต่ถ้าเดี๋ยว แต่ถ้ารอบนี้แต่ถ้ารอบนี้ไม่ชนะทำไง ก็เอามาอีก ยี่สิบ บาท โอเคป่ะ โอเคป่ะ เอานะเตรียมตัวนะ
ดูนะ
อ้าว มาตรงนี้ดิมันจะได้ลื่นๆไหม อ่ะอ่ะเปิดเปิดเปิดเฮียเมฆเปิดผ้าเปิดผ้าให้หน่อย
ไม่ไม่ไม่นนห้ามโกง
เอายัง
ดูท่าดูท่า
เอายัง กุฏิจับแล้วนะ
นี่ยี่สิบเลยนะ ตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อย
ยี่สิบบาทตั้งใจหน่อย ยี่สิบบาทเงินออกไป ชิบหายแล้ว
ไม่ไม่อย่าไปเหยียบ
ไม่อย่า ห้ามแกล้ง มันอาจจะมันอาจจะไม่ดีก็ได้นะ
ไม่พื้นมันขรุขระไม่ค่อยนานเหมือนกัน อันนี้อาจจะดีกว่าก็ได้นะ ดูขรุขระน้อยกว่า
ไม่ไม่นี่มันดูนิ่งอยู่นะ
มาจะยืนตรงนั้นใช่ไหมยืนตรงนั้นยืนสวยๆยืนแล้วมองว่าเอาตอนหน้าหน้ากากออกจะได้ยืนสวยๆแล้วก็เอาหน้ากากออกจะได้ถ่ายไปเลย
สามสิบ
อาจจะได้นะ
มองมาด้วย
สามห้า สี่สิบ
โอ้ เท่าไหร่
สี่สิบสอง
ขาดนิดเดียว
ขาดนิดเดียวแปลใหม่ยี่สิบ
ไปไปไถตังค์มายี่
อีกนิดเดียวใกล้ละ มายี่สิบ
เริ่ม
ไม่ยอมแพ้
ไปถ่ายตังค์คนนึง
มาไถมาให้มันนะไม่ใช่อะไร
มันคือห้องสวีทนี่แหละ
แล้วพอเล่นเสร็จต้องมาคืนเงินอีก
แบ่งเป็นเออไม่มั่นใจว่าเขาจะแบ่งเป็น junior suite หรือเป็น executive suite
เดี๋ยวเอาของ
มาของเราหมดตังค์แล้วเว้ย
เพราะว่านี่ก็ไม่ก็ก็ไม่เข้าใจกับ
อันนี้มันเหมือนไอ้พวก
junior กับ executive เหมือนกัน
เป็นค่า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 แข่งขัน ค่าแข่งขัน อันนี้อากงให้แล้วเร็วไปไปเอามาเร็ว
เด็กด้วย
ขอบคุณหรือยังขอบคุณก่อน
เจอแล้วก็มีโต๊ะเคยเจออย่างนั้นโต๊ะกิน
จ่ายค่าแข่งขัน
แล้วมันก็แบบว่า
ถ้ารอบหน้าถ้ารอบหน้ายัง
ยังไม่ได้ก็หมดตกรอบแล้วนะ
บาทนะ เป็นครั้งละสี่สิบนะโอเคป่ะ
สี่สิบ
เราต้องตั้งใจต้องทำให้ได้สี่สิบห้าวินาทีเอง
โดยบอกว่าเหมือน
แล้วพอลงไป
พ่อเดือดร้อนต้องจ่ายจ่ายค่าเล่นเกมตลอดตายเลยเอาไปให้ตั้งทางด่วนนอนอ่ะ
ไปไปไหนแล้ววะ
เอาใหม่ให้ใหม่ให้ใหม่หยวนหยวน
ไม่ไม่ไม่เป็นไรมัน
เอามาเอาใหม่ไหมหรือเอาใหม่ไหม
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
เอาใหม่หรือ
เอาใหม่หรือจะเอา
ยังได้อยู่เนี่ยยังได้อยู่
ยังวิ่งอยู่
ยังได้อยู่
รอบหน้าสี่สิบบาทนะ
รอบหน้า
นี่เหมือนแบบพวก
วันนี้ก็ได้ถ้าอยากเล่นก็เอาโควต้ามันพรุ่งนี้มาใช้ก็ได้
นี่นี่นี่จะหมดอยู่แล้ว
ให้ใหม่ไหมหยวนหยวน
อ่าให้ให้ใหม่อีกรอบแถมแถมโปรโมชั่น
แถม
แหม
เออมันต้อง
หนึ่งแถมหนึ่ง
ของเล่นของเล่นนน
ตรงหัว
แถมฟรีใช่ไหม
ใส่ดีๆใช่
แค่กดนาฬิกาเอง
แต่คราวนี้ไม่ให้แถมแล้วนะ
ใส่ดีๆใส่ดีๆยังไม่ครบเลย
นี่ตั้งใจสุดๆกูจะต้องได้สี่สิบห้าวิ
นี่
เอางี้เอางี้นั่งเดี๋ยวเจกมีโปรโมชั่นให้ถ้าถ้าเอาห้าทีเติมเติมเงินไปเอามาร้อยหนึ่งเติมเงินเลยทีเดียวร้อยหนึ่งได้ให้ห้าทีเอาป่ะ
พอพออ้าวอ้าวขอใครอ่ะผิดคน
หนึ่งร้อยแล้วเว้ย ขอร้อยหนึ่งเว้ย
เฮ้ยแต่รอบนี้ยังไม่ได้ใช้เลยนะมียี่สิบบาทที่จ่ายมา
ใช้ใช้ยี่สิบบาทก่อน
อันนี้ถ้าเกิดสมมติส่งไปเล่นอะไรอย่างนี่น่าจะแบบหมดตัวดูทรงแล้วจะหมดตัวดูจากลักษณะ
อ่ะแล้วใหม่อ่ะใหม่ยี่สิบบาทยังไม่หมดเลย
อ่างั้นเราเล่นยี่สิบบาทก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมีโปรโมชั่นเติมเงิน แต่ถ้าจะเติมเงินให้ห้านาทีนะ
มันไม่รู้ว่า
เติมห้านาทีใช้ได้ถึงพรุ่งนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อมันกับแม่มันจ่ายตังค์อย่างเดียว
น้องนนท์ดึงไม่ต้องเยอะแต่ดึงยาวๆดึงดึงเร็วๆทีเดียวแล้วปล่อยเลยมันไม่ต้องดึง ดึงเยอะมันมันไปมันไปขัดมันไงเออดึงยาวๆดึงยาวๆแล้วเร็วๆ เออ ดูดีดูดีดูดี
ไม่หรอก
ห้าวิแล้ว เฮ้ยแรงด้วยอื้อหือโอ้โหนิ่งนิ่งนิ่งถ้ามันตกตกเข้าไปใน
นี่วันก่อน
รูสักโดน
วันก่อนที่ไปเดอะมอลล์อะแล้วในแผนกอะมันก็มีแบบผู้ใหญ่แบบ
อันเนี้ยมันมันขรุขระมันสะดุด
รุ่น รุ่นรุ่นเนี้ยแหละ
มันเหมือนมันเดินเดินแล้วมันสะดุดตลอด
สองคน
นี่น้อง
กำลังเล่นไอ้เบเบดนี่อยู่
นอน
เออ แล้วก็แบบ
ยี่สิบห้า
พนักงานพนักงานมันเชียร์ของ
ไหลแล้วไหลไหลไหล
เอากล่องออกซิ
พอแล้วแก้
พนักงาน
สามสิบจุดสาม
มันเริ่มเจือนแล้ว
ไอ้พนักงานก็บอกช่วงนี้กำลังฮิตเลยครับ
นนท์หมดแล้วนะ
ขายดีที่สุดในแผนกละเบเบดเนี่ย
จะเอาอีกทีต้องเติมตังค์นะร้อยหนึ่ง
อะไรด้วยนะบอก
ร้อยหนึ่งได้ห้าครั้ง เดี๋ยวแถมให้หนึ่งเป็นหกก็ได้
นี่แหละอะไรนะที่เราเล่นกันอ่ะ
นี่มามาสอน
นนท์
ไม่ต้องเยอะ
อ่ะเยอะๆก็ได้แต่เวลาปล่อยอะลูกนนท์ดูเวลาปล่อยอะ
เนี่ยร้อยหนึ่ง
ค่อยๆปล่อย
เนี่ยร้อยหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวดูนะ
เวลาปล่อยอะค่อยๆปล่อยลงพื้นแล้วก็ค่อยแบบกลาง
ไม่รู้ว่าไปหยิบมันมาด้วยด้วย
มันกลัวของแม่มันล้ม
อันนี้นิ่งเนี่ย
เนี่ยเวลานนท์ชนะไปนนท์ก็ไม่ได้อะไร
เออ
ได้ได้สี่สิบบาท
อันนี้จับอยู่ป่ะ
จับอยู่สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ว้าย
อันนี้ถ้าแม่
นนท์เติมเงินเปล่าถ้าถ้าจะเติมเงินให้อีกสิบนาที ถ้าไม่เติมก็คือต้องจ่ายตังค์แพงนะ เติมห้าแถมหนึ่งอ่ะ
แต่เนี่ย
ใช้ได้ถึงพรุ่งนี้
เมื่อวานก็ไปดูชามข้าวหมาแม่งก็เล็กว่ะเดินไปเดินมา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ค่ะนี่น่าจะดี
ถาดนี้น่าจะดี
แต่มันลื่นไปป่ะไม่รู้นะหรือว่า
สี่สิบเอ็ดแพ้แม่
ยังแพ้เมฆอยู่ทุกคนยังแพ้เมฆอยู่
ลากระดับเขาก่อน
ไม่เติมเงินแล้วเหรอ เติมไปหาไปหาตังค์มาเติมไหม
ใครใครใครคนต่อไปจะโดนขัด
เอากองขอเย่เจ็บ
อ่ะหลบแล้ว
แล้วปลาปลาไม่ได้
ร้อยหนึ่ง
ปลาปลามาดิ
อันนี้ร้อยหนึ่ง
หลบอากงแล้ว
เอาเว้ย
อันนี้ร้อยหนึ่งนะบอกเนี่ยร้อยหนึ่ง
เราเจ็บเว้ย
ร้อยหนึ่งอันเนี้ย
ติดแล้วแหละป๊าป๊าหลบหน่อยหลบหน่อย
หนึ่งบาท
เฮ้ยเฮีย
หนึ่งบาทแล้วบาทมีกี่ตัว
หนึ่งบาทแล้วนนท์ก็คูณร้อย
อ้าวทุกคน
ร้อยแล้ว
นอนนอนนอนมาช่วยกองขอบกระดาษก่อนลูก
อ่ะพักก่อนพักเบรกก่อน